เป็นใครนะเน่าเน่าเป็นใครเน่าเน่าคือยูเป็นใครเน่าเป็นใครนาเหนาเ่เป็นครไม่ได้เป็นไ่ได้เป็นไ่ได้เป็นน้ไไไไดใจกันไไไไ ยจ้อย้ดนื้อ okay. โอ้ยยื้อวนเจ้ากับท้เป็นเนาะการตากให้กันตากแดดดีๆเลาะนี่ไปขับรถาปขับรดูขับบายย่อโอ้เชื่องามแคอันนี้้าพ้อโอ้ถ้าพ่อวะโอ้ เอ่อนๆเปนเพื่อนเลยเพื่อนผู้ปอบผ้าไปใช่นะมาดีมาดีกันมาดีเด้อรถรถอ๋อรถยู่มนีเนาะมาดีกันมาดีมืองามเนอะมืองามเนี่ยอุ้ยจื่นใจแทบเห็นโดนพออยูมาหนีว่ะอ้าพอยผาจะมาใช้วันนี้น่ะน้ำสน้ำบ่เอ็นนั เชิญปานุ่งปไปอ่ะไปดินน้ำเด้อเด้อพักท้ายสบายดีเด้อปานุ่งเด้อโพอพาะกันดีแล้วจะามานองนี่นี่เก้าคือเด้อมันอ่ะใช่ใครอไ่นไี่ดีใจบ่ดีใจบ่พออยู่พอใจบ่เอ๊ะนี่นี่เอ้ยสบายดีนะดุเอ๊ะสบายดีหน้าอยู่ไหเฮือนไหน น่าจะเสืออยู่ป่ะยอ,ยอัสสัปดาดีป่ะลุงกันสวัสดีนี่ว้าหมอกหมอกบอนี่เพื่อนฝันนะกินเห็นะหมเอาหมอกบอหมอกเออหมอกง,ง,ง,งามแท้นี่บอกากตน บ่อันเป็นหมวกใจหมวกเงยแล้วอ่องแล้ววะโอ้ยไม่ใช่ห้เลยให้หัวให้หัวพออยู่ในกรนดิ่งเลยใช้ใช่ใช่ใช่พ<ม>ออ๋อพออยู่ในเฮือน,เ,อนเลยมันขาดเลยลูกมันขาดเลยกระยามันมันขาดเลยก็บมันต้องขาดแล้วใช่ ไหนหันมาอยอ่บหมนี่หันมาอยอเช็อเงียเงียมาตัวบอว่ามันรูกห่ลานอยากจะคุ้นเหรอนดี่แวนีหาคุ้นเอยสบายดีไม่คดหางเลยโอ้ยเฮียีใจรักเนาะไหนโอ้ยหลานตัย เบ่งมี่พ่เบ่งขี่บขี่บอเอ้เบ่งขี่ออไม่รู้ออกมาฮะกนเนยเอ้ยไม่น่าขมาเปลี่ยนชุดด้วยรมาบอปเอ้าหายไปไหนหายคือแ้โอ้ เด็กน่อยครับม่พออยู่น้านมันจึจดือดอเบลพมั่ว่าผมมาลูกเช้ามัดผมไปเด็หาหาอันนี้มัดผมมันดุๆอาบีมันติดบ่ผมแมผมติดว่ดีน้านีน่าจะติดนะ

เอไม่หยอกเกินเลยมึงเนี่กันนี่กันกันกรดขึนกันชนกย้ยชกันใชูกนี่เีวเป็นตุ้มอยู่นะน้องขึนอยู่ินแม่โนดบ่กหีตายเนาะเห็นบ่อ้เฮยป่านี่เ็ได้เนาะคิดคิดอ่าเดี๋บ่บ่จะช่วง โอ้ก oh, oh, ัดมาดูบ <right> ่หมดกัดนี่ดาบ่เออหมดนี่เนาะไปดิกวดแท้่านี่บ่คือกวดแท้่านี่โอ้ดูสบายดีอ๋อถอดงามแท้ดนนี่เน่ใช่เน่เฉยงามบ่าเน่หน่าเน่เสือบ่งามเน่ฮะนุ่มบ่ดุบ่ เฮ้ยจะบอกแม่เด uh, ียวเนี่ยเปลี่ยนเสื้อบ่ลูกว้านุ่มนุ่มขอบใจลูกเอาเปลี่ยนเสื้อเกยก่อนเด้อเสือเกย์ไปห้องนอนนะดีเลยจูงมือเข้าในห้องนี่นี่คักเ้าเล่นคักวันนี้พอคนอยู่น้ำนี่เนาะอุ้ยคนไหนฮะ ทื่อีใี้หนึ่งไรเน่ะเอ้เลิเดิน้ำากกินน้ำขาดบอว่าต้องาแหนต่าขาดเป๊ะเปเป๊ะเปิดหน้ามานองให้ดูพาห้ดุงบออ้ที่น่นบ่อ๋อ กูเห็นใช่่นนั่นแหละเขดีแล้มั้งกู็ไม่ใช่ห้ไพ่เดี๋วนั้นนะให้พ่เดยน่ะให้พ่ให้ป้านะใส่อะไรอีอีเยอะแล้ว้เนดิเนห่ะสัเ้ยเจ๋งสัน่ เีเีใจัไ่มันขยายวะกระตวขยายวะไม่ใช่ว่าไลวะเหนื่อยได้โซฟาโด้มันใช่ว่าเลยืแบ่แล้วบายนแน่เต้นอยู่แล้วนะวันไอ

ดังมา้วก็ถือออกไปก็ถาคนวานี่ได้ยังออกยังออกยัอยู่กานอ่านน้ำเนี่ยอะไรกันจาไปน้ำเลยี้กัมีไ้ยินได้ออกได้ออกว่าน้ำมาลูกอ้าบอกป้าดุมก่อนเดีย ตามมาเนาะเออมาพี่ก่อนมาพี่ก่อนมาคุยกันพี่มะมาคุยกันมาเดียวมามาเดียวมาเดีวเออไอเนี่ยนี้มาเนี้นี่มาเนี้ย

Hiện vô Hiện vô bìu đông làng, bòm biểu cũng hình vào đông làng Ơi Về đây nhãn Nghe nháng, nghe à? nháng Ơ Đấy, đây nháng Nghe Tao làm đi. Mẹ. Ừ? ừ. Ê biểu không làm mà để đục. Ta bên hai không làm pa. Nào phải có chọn và ngay phần này đục. ไี่ถอยหลังไปได้ลู้เ้ยตกนะฮะเฮ้ยเม้วอไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ดูละรถรถ

ไปเอาเกิดแผ่น้องไปลูกเกิดลูกเด้อเอ้ยน้องใช้แ่นน่องเลยบัดนี้ขับใจเอ้ยยุขับใจสิใจเอ้ยเด้อใจนี่ทำนี่ได้บ่ได้บ่ล

่นี่งสอง้ามสี่ด้าหกเจ้าแม่เนาะแม่จ้เาเกิด่อนมากค่ยีรักไข่กูกันแต่ว่าแม่เข้ามา แม่สิมาทันบอกแม่สิมาทันมามาทาันกับนายป้าแล้วแต่อันนี้ถ่ายฮะหาอยู่บ่งาแล้วเห็นหน้าเห็นหน้ามามาทันได้เพล่นโอเค <laughs>

เอาาไหล้วเนาะป่าทำไงป่ามาเอาเลยถ่ายดิป้าก็อาศัยรถคนไปบ้ดนเลยไม่ได้อาสายรถแทนกับป้าเงื่อนไม่สายใจกันเลยแม่เอาคนมาให้ทางนี่มาม่บอกว่าอาศัยกระเป๋าเงินน้ำป้าได้ไหมป้าขายรถมาาขยรถขายรถนะขายอะไรสิขายรถป้ายังไ่เห็นเงินอยู่ป้าเดี๋ยวนี้นะต้องอยู่ใช้ bạn đi hãy trung chư cho và sáng chọn cho anh vẫn là hung hung tiếng không bỏ lỡ những video hấp dẫn

เราอ้าวเนี่ยฝนจะตกแม่อือมาโยมขึ้นมาเลยมานี่ก็อ้าว่านี่ก็วนบุตกบุตกแม่ว้าเปียโสองห้อมันอยู่น่คอนาปุ๋งแท้เป็นยังไงเดี๋ยนามือหาปล่าเดี๋ยน้มด พ่อไาร์ตี้เาเลยบอกออกนะฮะออกเลยมีดบวถ้าบอลเมอร์หาป้าพ่อก็อยู่น้าพีโอ้หไปไปหาพ่อไปป้าป้าไสิไปพ่อเอินะพ่อเล่นเรงเ้เป็นน่อยเอินอยูเอิ่นยอะไปดังนั้นเลยเยอเลยเถื่อนไปดังนัเอินพ่อไปในเรื่องเนี วันคอนตีนเน่มาไม่คอนแนนแล้วลูกไม่พอมาแล้วไหมไม่คอนแนนนะแม่สาวคอนตีนได้คอนตีนเอาเป็นยังลูกืตมลูกน้ำแรกแนทฮ

เท่านายังเท่านั้นนครับชเดือนมาช่งนี้เมกาจนดูจนจนปะปะปะเมมปิดประตูเม่เราปิดประตูหรอ บปพอกันก็บาเห็นทางที่มันนั่งนี่กินยาเน่าเนี่ยเป็นไข่เนี่ยเป็นยาเต้าโลกินยามันเป็นยาเจ็บเจ็บอยูก่อนเพรได้เจ็บแด้นี่นะยูเป็นไข่นาะเน่าเน่าเป็นไข่เน่าเน่าคือยานังดูไม่ น้น่มนี่เป็นใครบรเป็นเบรเป็นบรเป็นน่บ๊ายบายใจกันนะบ๊ายบายบ๊ายบายโอ่หเ้ยเฮเล่้าา่โบว ไปจไบรถเน่ไปังปังปังปัปปยเมยจะไม่ได้ไปยูเมยจะมไปอบไปเ้มยไปบ่เฮ้ยเมย์ไ่ได้ไปชอบยูนี่ไม่มีไ่ได้ไปชอบมือะดูะกลงเก็บนไ่มยมีไม่ได้ไปอบอ่านี่แก่เมยเป่ามดเพื่อนแหละเป่า